ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายอีสานพาสวบมาแล้วจ้า วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาชิมอาหารหรือว่าส้มตำซวบๆกันที่ร้านอีสานพาสวบของพี่อีฟนั่นเองแก คือวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ ก่อนวันคอนเสิร์ตน้องแบมหนึ่งวัน ซึ่งพอลงจากเครื่องบินที่สุวรรณภูมิปุ๊บฉันก็คือนั่งแท็กซี่บึ่งมาที่ร้านทันทีเลยจ้ะบึ่งมาที่อีสานพาสวบเลยเพราะแบบแกมันไม่ไหวแล้วมันแบบต้องกินต้องชิมเท่านั้นเนี่ยแกฉันมาถึงแล้วฉันมาถึงแล้วแก คือแบบเมนูเขามีแต่แบบของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยแกแล้วคือเมนูแน่นเยอะมากแบบเยอะแบบคักคักคักกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากจะมีเมนูปลาร้าแล้วเมนูไม่ปลาร้าก็มีเหมือนกันแต่ว่าทางร้านเขาจะเน้นไปทางเมนูปลาร้าหน่อยนะแกคือแบบมันเลิศจริงๆแกคือบรรยากาศในร้านคือแบบดีมากแล้วก็วันที่ฉันไปเนี่ยแกเนี่ยขนาดก่อนเที่ยงลูกค้ายังแบบเยอะเยอะขนาดเนี้ยแกคือแบบโต๊ะเกือบเต็มทุกโต๊ะอะแก แกวันนี้ก็คือมากินก่อนน้องแบมนะจ๊ะ ไม่รู้ว่ารอบนี้น้องแบมมาจะมีโอกาสได้มากินไหมแต่คือฉันมาละ ไทยแอเรียห้าสอง
เมนู
บอกเลยว่าเมนูเขาแบบเยอะมากจริงๆแกแล้วที่สำคัญคือแบบน้ำดื่มเขาก็คือใส่ขันมาอย่างเงี้ยฉันชอบมากแกมันแบบมันเก็บความเย็นได้จริงๆแล้วก็คือแบบกินแล้วแบบเย็นชื่นใจแกแล้วเนี่ยข้าวเหนียวของเขาก็คือแบบใส่กระติบแบบสานมาอย่างงี้แกคือข้าวเหนียวเขานิ่มมากแบบจกกับน้ำปลาร้าส้มตำก็คืออร่อยเวอร์แกเนี่ย กินน้ำเพื่อความชื่นใจรอระหว่างส้มตำมาแกและในที่สุดส้มตำฉันก็มาแล้วเมนูแรกตำหลวงพระบาง signature ของเขาก็คือใส่น้ำกะปิแกตำหลวงพระบางที่แท้ true ต้องใส่กะปิเท่านั้นแล้วก็เส้นมะละกอก็คือจะต้องเป็นเส้นที่บางด้วยแกแกเข้าใจปะเออเส้นหนาบางก็คือแบบมันต้องอย่างนี้ถูกต้องถูกสุขลักษณะแกเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงแต่บอกเลยแกบอกเลยกินเข้าไปคำแรกก็คือแบบโอ้โหแกเอ้ยแกคือแบบ นี่แหละที่ฉันตามหาแล้วเราคอยมานานคือแบบรสชาติเขาคืออร่อยมากกะปิอะไรคือกลมกล่อมสุดๆแกและนี่อีกหนึ่งเมนูที่ขอแนะนำเลยที่แบบฉันยอมเปิดใจก็คือแกงเห็ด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 ฉันเห็นพี่เขากินแล้วแบบฉันอยากจะกินแกเปิดขึ้นมาคือแบบร้อนแบบความร้อนพุ่งขึ้นมาเลยแกเนี่ยมีทั้งหน่อไม้มีทั้งแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรชะอมเห็ดเอยใดเอยมีพริกโอมีน้ำปลาร้าด้วยแกแล้วมันหอมมากจังหวะที่คนแล้วควันมันขึ้นมาคือแบบมันหอมมากแกแบบหอมน้ำลายย้อยน่ากินมากแกเออแกเนี่ยฉันจะมาชิมให้พวกแกดูกันเนี่ยคือแบบชิมอ่ะคือแบบร้อนเนี่ยขนาดตักใส่ถ้วยแยกแล้วนะยังยังร้อนอยู่อ่ะแกแล้วแบบ มันต้องกินร้อนๆแกแกงเห็ดมันต้องกินร้อนๆแกอร่อยมากแกแบบฉันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าเปิดใจลองอะไรง่ายๆแต่คือแบบเอออันนี้ฉันชอบเลยเมนูนี้คือแบบมันร้อนจริงแกแล้วดูดูอันที่เฮยเงยหน้าขึ้นไปก็คือร้อนแกคือแบบแบบตากะไอแบบกำลังหิวด้วยแล้วแบบเออร้อนแต่แบบอร่อยอ่ะอีกสักคำอีกสักคำนึง เมนูถัดไปก็คือนี่เลยค่ะยำหมึกสายแปดนะคะทุกคนค่ะขอติ้งต่างแล้วกันว่าประมาณว่ายำหมึกสายแปดเท่ากับตำหมึกสายแปดนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่แบบเออน้องแบมได้กินที่พี่เขาไปตำให้หลังจากที่เออจบคอนเสิร์ตที่แบบเออน้องแบมบอกจะโซเพิงเซอร์ไพรส์พี่มาร์กอะไรอย่างเงี้ยแกเข้าใจปะแบบเออเราก็ติ้งต่างไปว่าเรากินยำหมึกสายแปดเท่ากับตำหมึกสายแปดเนาะแกแต่คือเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ฉันกินหมึกสายแกเป็นครั้งแรกจริงๆแล้วแบบตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้ากินเหมือนกันนะแกกลัวว่ามันจะเหนียวไหมคาวไหมอะไรไหมแต่คือกินเข้าไปคือแบบนุ่มกรึบหนึบหนึบเหมือนกินเอ็นนะแกคือแบบอร่อยมากแล้วสดมากหมึกพี่เขาคือแบบเข้ากับน้ำยำแล้วก็ความเปรี้ยวความน้ำปลาร้าหอมๆก็คือแบบเลิศเวอร์แกอันนี้ก็คือแนะนำอีกหนึ่งเมนูเลยแล้วนี่มาแล้วไก่ปีกไก่ทอดร้อนๆแกปีกไก่ทอดร้อนๆแล้วก็โรยกับหอมเจียวกระเทียมเจียวเออกระเทียมเจียวแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่แก ปีกไก่ทอดพี่เขาก็คือแบบเลิศเลอจริงๆคือปีกไก่สดทอดได้กรอบแล้วก็มาแบบร้อนๆกินกับข้าวเหนียวส้มตำคือมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากแต่นั่นแหละแกแกเข้าใจป่ะว่าแบบเออแบบมันร้อนจริงแกดูหน้าฉันมันร้อน <laughs> ร้อน ร้อนมาแบบยกขึ้นมาแล้วก็เอามาให้ฉันเลยอะแกคือแบบแต่อร่อยจริงฉันชอบฉันชอบอันนี้ก็แบบเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องสั่งเหมือนกันนะแกไปกินแบบส้มตำอย่างนี้ก็คือต้องปีกไก่ทอดแล้วเนี่ยฉันสั่งเพิ่มมาแบบอยากลองระดับความเผ็ดแบบเผ็ดมากของเขาดูว่าจะเป็นยังไงนี่เลยกับเมนูตำซั่วจัดแกตำซั่วตำซั่วตำซั่วปลาร้าเออแกก็คือแบบสั่งพี่ก็เลยว่าเอาระดับที่เผ็ดมากเพราะก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ลองเชิงด้วยการสั่งระดับเผ็ดกลางมาก่อนแต่ที่ไหนได้แกแบบ ระดับเผ็ดมากของเขาก็คือเผ็ดกลางแบบภาคใต้ของฉันแกแต่เมื่อกี้ก็คือเกือบหกอยู่นะแกตอนที่ฉันโชว์ส้มตำให้พวกแกดูก็คือฉันเกือบจะไม่ได้กินส้มตำเพราะมันจะเกือบหกจริงๆแกเกือบอดเลยอะเกือบเลยเกือบเลยมาชิมให้ดูแต่คือฉันชอบ signature ของเขาคือน้ำปลาร้าหอมอร่อยความเปรี้ยวแล้วก็เส้นขนมจีนคือฉันชอบมากเป็นเส้นที่ขนมจีนที่เล็กเหนียวหนึบแล้วก็นุ่มแล้วก็อร่อยแกแล้วแบบกินกับคู่กับน้ำปลาร้ากับน้ำแบบนัวๆแกคือมันอร่อยมากจริงอยากให้พวกแกได้มาลองชิมคือมันอร่อยทุกเมนูจริงๆแล้วเนี่ยแกแกเห็นไหมตำหมึกสายยำหมึกสายเนี่ยจากที่ว่ามันพูนๆตอนที่ฉันถ่ายแกพวกแกดูตอนแรกคือตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วแล้วแบบอยากจะกินให้พวกแกได้ดูคือแบบมันอร่อยถึงขั้นแบบกินหมดหมดจริงๆอ่ะแกคือแบบแล้วพอต่อจากหมึกอันนั้นใช่ป่ะเราก็ต้องตักน้ำยำน้ำปลาร้ามากินสดเข้าไปอีกทีนึงแกให้มันแบบลื่นคอลื่นคอแต่คือแบบแก มันตามลงไปแล้วแบบโอ้นี่แหละนี่แหละที่ฉันรอคอยมานานนี่แหละที่ฉันรอคอยมานานเออแบบ ฉันพากแล้วแบบฉันก็ยังน้ำลายไหลอยู่แกน้ำลายย้อยอยู่คือมันแซ่บเวอร์ใส่หลายแซ่บหลายจริงแกและนี่แหละคือสภาพที่หลังจากเรากินเสร็จก็คือแกงเห็ดหมดหม้อจริงแกหมดเกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างคือหมดเกลี้ยงจริงอร่อยมากแนะนำเลยเสียดายวันนี้อย่างเดียวคือไม่ได้เจอพี่อีเจ้าของร้านแต่ก็ไม่เป็นไร รอรอบหน้าค่ะพี่รอรอบหน้ารอบหน้าหนูหวังว่าจะได้เจอพี่ตัวเป็นๆคือแบบหนูก็เป็น เอฟ ซี พี่เหมือนกันหนูก็ติดตามพี่เหมือนกันนะเออเพราะหนูแบบเป็นคนที่แบบชอบดูรายการกินมากเหมือนกันพี่ค่ะยังไงก็แบบถ้าพี่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็คือแบบใส่หลายแซ่บหลายคือแบบของพี่คือนัวอร่อยปลาร้าอร่อยจริงๆแบบยกนิ้วให้วัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่าง everything คือแบบสดสดสดแล้วก็แบบสุดยอดอะสุดยอดคือแบบเนี่ยสุดยอดจริงๆแล้วเนี่ยคือจะกลับแล้วนะจะกลับแล้วนะยังไม่อยากจะกลับเลยเนี่ยคือความอร่อยนี้คือแบบบอกเลยว่าแบบรอบหน้าเราต้องได้เจอกันเท่านั้นพี่อีฟใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายต้องอีสานพาสวบเท่านั้นจ้า